มาก
อ้าว
สะอาดสะอ้าน
สวัสดีครับพี่นุ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หวัดดีหวัดดีขอบใจน้องๆทุกคนเลยนะที่ดูแลร้านปุ๋ยตามงกุฎให้พี่เมธามหาพืชผล สุดยอดเลยยืนกันเป็นระเบียบวินัยดีมากเลย
ครับผม
ใช่แล้วครับ
เมย์เป็นไรอ่ะ
เครียดอะดิพี่
เครียดเรื่องอะไรกัน
เหนื่อยอะ
เรื่องอะไร
โอ้โห ช่วงนี้งานเยอะมากเลยอะแบบตั้งแต่ทำนมมานี่ไม่ได้หยุดเลยงานเข้ารัวๆเลยพี่
เหรอ
เหนื่อยมาก
อันนี้เครียดหรือมึงจะโชว์อะไรกูสักอย่าง มันเครียดเรื่องอะไรฮะฮะเอาใหญ่เลยนะแม่ตั้งแต่มีถ่ายปุ๋ยนอกสถานที่
มีปุ๋ยตามงกุฎสูตร18 8 8พลังสองช่วยให้ต้นแข็งแรงโตไวแถมใบเขียวนานสุดๆไปเลยไหมคะพี่
ไม่ธรรมดาเลยนะเราเนี่ยมาขิงพี่เหรอโอ้โหเดี๋ยวต่อไปเขาต้องใช้พี่
ใช้พี่ทำอะไรคะ
โอ้โหกูไปไถนาแทนควายมั้ง ไปรีวิวปุ๋ยนี่บ้าปะเนี่ย อ้าวแล้วโนเกียเป็นไงบ้างลูก
หนูมีปัญหากับแฟนอ่ะพี่
แล้วไม่มีปัญหาอะไรกันนะลูก
มันถามหนูว่าโดเรมอนน่ะเป็นแมวหรือแรคคูนค่ะ
เอ้าโดเรมอนมันก็ต้องเป็นแมวสิ
ไม่ใช่ค่ะมันเป็นหุ่นยนต์ค่ะ
ไอ้ที่บอกว่ามีปัญหากับแฟนคือไม่ได้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งตบตีกัน
ใช่ค่ะ
คือมีปัญหามาทายกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่โนเกียจะไม่ได้มีปัญหากับแฟนคนเดียวนะต่อไปหนูจะมีปัญหากับพี่ด้วย
ทำไมคะ ก็มาดิครับ
เอ๊ ใจเย็นๆเอ๊น้องๆพวกนี้มันเป็นอะไรกันสักอย่างเลยนะเนี่ยแล้วเน่งอะ
เน่งก็มีปัญหาพี่
มีปัญหาอะไรอะเน่ง
เนี่ยพี่เคยเรียนประวัติศาสตร์ไหม
นะ เอาประวัติศาสตร์มันก็ต้องมีบ้างสิประวัติศาสตร์ไทยหรือประวัติศาสตร์ของต่างประเทศ
ประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยพี่
มันเป็นยังไงอะ
ใครเผาอยุธยา
ข้าศึกไงเผาอยุธยา
ไม่ใช่พี่ประวัติศาสตร์ผิดแล้วพี่
แล้วใครเผา
วันก่อนผมขับรถไปอยุธยาผมเห็นเลยป้ายเบ้อเร่อเลย
ครับ ว่า
กุ้งเผาอยุธยากุ้งเผาอยุธยา
พี่บอกเลยนะชวนพี่เล่นอะไรเนี่ยโตกันสักทีสิฮะทำไมไม่รู้จักโตกันเลยทำไมไม่รู้จักโต
ถ้าพูดเรื่องโตแบบนี้ต้องนี่เลยค่ะช่วงเก็บเกี่ยวถือเป็นช่วงความสำเร็จของพี่น้องเกษตรกรไทยแต่ก่อนหน้านั้นต้องผ่านช่วงเพาะปลูกก่อนหนูขอแนะนำปุ๋ยตรามงกุฎสูตร 40-00 เลยค่ะคุ้มราคาใช้แทนยูเรียได้ให้ข้าวเขียวนานโตไวใบตั้งอ้อยลำใหญ่น้ำหนักดีข้าวโพดเต็มเมล็ดเต็มฝักเลยค่ะ
ช่วยได้เยอะขนาดนี้จริงๆหรอ
จริงสิคะพี่ช่วยให้ต้นข้าวเขียวนานโตไวใบตั้งเพราะในถุงประกอบไปด้วยปุ๋ยยูเรียช่วยให้ต้นข้าวโตไวแอมโมเนียมซัลเฟตช่วยให้ต้นข้าวเขียวนานและมีแมกนีเซียมซัลเฟตช่วยให้ต้นข้าวสังเคราะห์ด้วยแสงได้ดีอีกด้วยนะคะ
แหมถ้ามีประโยชน์ขนาดนี้พี่จะเอาปุ๋ยเนี่ยนะไปลองใส่ในนาข้าวไปมั่งต้องใช้ยังไงบ้าง
โอ้ใช้งานง่ายมากเลยค่ะพี่นุ้ยระยะแตกกอเนี่ยก็ใช้สูตร 40-00 หว่านได้เลยส่วนระยะตั้งท้องถึงรับรวงเนี่ยใช้สูตร 40-00 ผสมกับสูตร 15 15 15 ทับทิมหรือว่าจะใช้กับข้าวโพดอ้อยหรือว่ามันสำปะหลังก็ได้นะคะใช้แทนปุ๋ยยูเรียได้สบายๆเลย
ครับผมและช่วงนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษอีกด้วยนะครับซื้อปุ๋ย NPK ตรามงกุฎสูตรใดก็ได้นะครับครบทุก10กระสอบนะครับรับฟรีเสื้อฮีโร่40มงกุฎหรือเสื้อฮีโร่15ทับทิม1ตัวตั้งแต่วันที่3กันยายนถึง30กันยายนนี้เท่านั้นนะครับ
สุดยอดเลยเน่งงั้นอย่ารอช้านะจัดให้พี่นุ้ยเลย30 ตันเดี๋ยวพี่จะโทรไปให้พี่ๆน้องๆที่จังหวัดนครนายกของพี่เนี่ยนะจะซื้อไปฝากเขาเพราะที่นั่นเขาทำไร่ทำนากันเยอะ
ได้เลยครับ
จัดมาเลยแล้วก็ดูแลร้านด้วยไอ้ลูกค้าเขาก็ซื้ออะไรเนี่ยนะแล้วอย่าลืมให้เขามาหมุนรับโชคอะไรกันตรงนี้ด้วยนะ
ได้เลยค่ะพี่
เนี่ย เขียวนานโตไวใบตั้งเนี่ย อ้าว
มันเป็นอย่างนี้วะ
อะไรกันนักหนาเนี่ย เฮ้ย ไอ้แจ๊ด เครียดอะไรวะ เป็นไรน้อง
เข้าบ้านไม่ได้อีกแล้วพี่
อ้าว ทะเลาะกับไอ้แจงอีกแล้วเหรอ เอ็งเข้าบ้านไม่ได้ก็ไปนอนบ้านพี่บอลดิ
ไม่ใช่ผมพี่ตั๊กอะเข้าบ้านไม่ได้อีกแล้ว เมียลูกไม่ยอมถ่ายคลิปทะเลาะกันอีกแล้ว เขาก็ไม่ยอมเคลียร์ให้ลงตัวไง
พี่ก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะวันนั้นเห็นถ่ายรูปเอลซี่กับวีลีฟสองคนแล้วตั๊กไปถ่ายทีหลังก็เอาไปแปะเอาเขาไม่ถ่ายรวมกัน เราก็สังเกตดูเอ๊ะมันถ่ายหลอกนี่หว่า
ทุกท่าน ฟังผมหน่อยแล้วกัน พี่เนี่ย ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม ถึงได้มาอำกันได้ใช่ปะใช่
ใช่
เนี่ยถ้าเกิดว่ากูเนี่ย ตายไปอย่างเงี้ยโอ้โห มึงจะอำกูได้ไหม
อย่าตายเดี๋ยวที่เที่ยวเขาไม่มีเงิน
เงินเองนี่สะพัดไปทั่วรัชดาแล้ว
พี่นุ้ย
เป็นอะไรวะเนี่ย
เพื่อนผมมัน sensitive พี่ มัน sensitive มากเรื่องที่เราอำกันนะพี่ ที่เราอำอะแล้วเอลซี่เขาคิดจริงจังไง
เขาไม่รู้เหรอเราอำกันหยอกกันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
ว่ามันเป็นเรื่องอำแล้วมันคือเพื่อนผมมันเที่ยวจริงอะมันก็เลยแบบ
เที่ยวหลอก
เที่ยวหลอกๆบ้างล่ะก็ที่อำว่าไปเดอะซีเคททาวน์อินทาวน์
โอ้
อำไปธาราวดีแต่งชุดออกกำลังกายไปร้านเรานอนอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ให้เด็กหิ้วกระเช้าขึ้นมา
พี่ว่าตรงอำไม่เท่าไหร่อะแต่ใส่รายละเอียดเนี่ยมันคงคิดนั่นแหละ มันคงมาเอ๊ะรายละเอียดชัดเจนอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เฮ้ยชีวิตมันไม่สมบูรณ์แบบจริงพี่
อ้าวของเองก็เหมือนกันเหรอ เอาอีกแล้วเหรอแจ๊ด
พอเราโสดเราก็อยากมีความรักพี่แต่พอมีความรัก อย่างเขาบอกกันไว้พี่ ยามแรกรักจมปักเหมือนตกเหว ไม่เข้าใจจริงๆว่า ทำไมมันไปด้วยกันไม่ได้ ผมเลิกเลยพี่
เลิกกับแจงแล้วเหรอ
เลิกกินเพียวของลูกค้าที่ยื่นให้แล้วหน้าเวที
เอ้า มึงไปเลิกทำไมเขาก็ห่อแบงค์ห่อแก้วอะไรมาให้
ตั้งแต่เล่าเรื่องที่ปอยเปตอะที่ผมกินเหล้าเพียวแล้ว เมาเลยแจงเอาเงินไปหมดเลยอะแล้วผมก็ไปคอนเสิร์ตใช่ไหมแขกก็ยื่นเหล้ามาให้โอ้โหห่อเป็นฟ่อนเลย
เงินเหรอ
ทิชชู่เลยทิชชู่เลย ไม่มีเงินมาให้แต่ใครก็จะบ้าไปกินเพียวจักรจี้
เองอะบางอย่างเนี่ยเขายุให้เล่าเองก็ไม่ต้องเล่าเข้าใจป่ะอะไรที่มันเป็นเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเรื่องเศร้าเลยใช่ไหมเรา
ผมแม่งวิดวิวพี่
คนเข้าวัดเข้าวาก็อย่างนี้แหละพาน้องๆเข้าวัดบ้างสิบอลเอ้ย
ไม่มีเรื่องเศร้าเลยมีแต่เรื่องว่าวไอ้เนี่ย
คู่แข่งวูดดี้เกิดมาคุยบอลเกิดมาว่า
มีแล้วก็ค่อยๆปลอบน้องมันเราก็ถือว่าเป็นพี่เขาอีกคนนึงแหละ เชนิด เป็นอะไรอะน้อง
หนูอะทะเลาะกับแฟนอะดิพี่
ไปทะเลาะกันเรื่องอะไรอะ
คือหนูอะชอบสักใช่ไหมพี่ หนูก็เลยกะว่าจะเปิดร้านสักแล้วแฟนก็จะลงทุนให้
ไปทะเลาะกันทำไม
ก็พอไปร้านวันแรกอะดิพี่เปิดไปเจอเลยอะ
เจออะไร
ไม้สัก
ไม้สัก
ไม่เจอเข็มสักสักเข็มเลย
เฮ้ยพวกเราไปเศร้าตรงอื่นไหม
เฮ้ยมันต้องเศร้าสิเขาเข้าใจผิดไงเขาบอกว่าเอาแล้วแฟนเขาไม่รู้เลยเหรอร้านสักลายลายสักไม่ใช่เปิดร้านไม้สักจะขายเฟอร์นิเจอร์เหรอ
หนูก็ไม่เข้าใจว่ามันเข้าใจยากตรงไหนอะพี่
เขาก็ไม่เข้าใจมันก็เคลียร์กันให้รู้เรื่องดิแล้วหนูชอบสักอะสักตรงไหนมาบ้างอะ
ก็เยอะอยู่นะพี่
พี่สักรูปอะไรบ้างตรงไหนอะไรยังไงดูได้ไหม
มียันอาจารย์หนูอยู่ข้างหลังค่ะพี่แล้วก็5 แถวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้5 แถวด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้กินน้ำมันน่าดูเลยตั้ง5 แถว แค่2 แถวก็โอ้โหลิตรหลายตังค์แล้ว
คนละอย่างพี่
แล้ว ขอคนนี้ข้ามไปเถอะไม่เป็นไร
ไอ้ที่พี่เนี่ยกำลังลบรูปใน Facebook เลยเนี่ย ก็บอกพี่หลุยแล้วอย่าไปใส่รองเท้าเหมือนกันเขาซื้อให้ก็ไปใส่แต่เมียก็รู้ดิถ่ายรูปลง
รายละเอียดลง detail ด้วย
กูไม่รู้ว่ามีนักที่รู้ส้นตีนด้วย
เอาพี่หลุยอะเศร้าอะไรนักหนาเนี่ย
เรื่องพี่เนี่ย พี่เกิดมาเนี่ย58หนาวแล้วเนี่ย
58 ปี
พี่โดนผู้หญิงหลอกอ่ะ
ระดับพี่อะ หลอกเหรอ
มันหลอกพี่
หลอกว่าไงอะ
มันบอกว่ามันทำนมแล้วมันจะให้พี่จับคนแรก
เฮ้ย
แม่งไม่ให้ผัวแม่งจับก่อนผู้หญิงเลยแหละ
ผู้หญิง ที่พาไปเวียดนามมานะ
มันไม่ใช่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  ไม่ใช่
อีกวะมันหลายคนนะผมก็งงเลยพี่
แล้วมันลงเฟซเนี่ยมันลง
ไหนดูดิ
TikTok นี่
เอานี่เม
นี่แหละมันหลอกพี่บอกมันจะให้จับนมมันไม่ให้จับแม่งเฮ้ยแม่งหลอกกู
แค่นี้พี่พูด
จะมีโอกาสแล้วกูจะดึงแม่งให้ยืดเลย
นมไม่ใช่หนังกระติก
ที่พวกพี่หลอกพวกผมอะ
หลอกอะไรมึง
ว่าพี่ไปถ่ายหนังที่เวียดนามผมยังไม่เห็นเลยดูช่องไหนเนี่ย
โอ้เศร้าเลยอันนี้เศร้าหนักเลย
กูไปถ่ายหนังบูดิ่งพสุธา
เอ้ยค่อยๆคุยค่อยๆเคลียร์กันอย่าเศร้าเลยไอ้นี่ก็โทรหาเมียสิจะได้เคลียร์กันเดี๋ยวพี่ช่วยเคลียร์ให้
เพื่อนโทรเลย
โทรเลย
คือ ความรักอะพี่ ไม่มีคำว่าชนะ ไม่มีคำว่าแพ้ มันคือความเสมอภาค2 วันแล้ว ผมโทรไปหามันมันไม่เคยรับสายผมเลยวันเนี้ยเป็นวันที่3ผมจะโทรหา ให้ดูเลยนะพี่
มันจบยากอย่างวะเลยไอ้ตักเนี่ย เปิดโฟนดิ หูนิ่ง
แล้วไม่รับจริงๆด้วย
3 วันแล้วพี่ เบอร์เนี่ยผมโทรคุยกันพี่12 ปี
เขาไม่รับสายเขารับแขกหรือว่าพี่
เครียดอย่าไปอะไรเลย
ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันพี่ผมต้องโทรเหมือนกันแล้ว
โทรดิโทรดิ
โทรหาแจงเหรอ
เดี๋ยวลองโทรเลยโทรเลย
ลองโทรดิ
เคลียร์กันซะ
เดี๋ยวนะมึงพิมพ์ชื่อเมียว่าไง มันมาแล้ว
ก็เป็นรหัสเป็นอะไรเขาบาร์โค้ด
ลองโทรดิลองโทรดิ
โทรดิ
อยู่ไหน
แจง ฮัลโหล
มาทำเหี้ยอะไรมาทำเหี้ยอะไร
อุ้ยตัดสายทิ้งด้วยเหรอ
โอ้ยมันเล่นเกมอีกแล้ว
ใช่ไปกวนเขาอีเวนเอ้ย
เล่นเกมงานเงินไม่รับเลยเดือนนี้เหลือ3 งานคอนเสิร์ต ลูกค้าโทรมาไม่โทรกลับ
ค่อยๆคุยค่อยๆเคลียร์กันเอาหนูคุยดิ คุย
ครอบครัว
ไม่ได้ไม่รับอีก
มันก็อยู่ด้วยกันได้ ชีวิตความรักไม่มีแพ้ไม่มีชนะ มันเสมอภาคเอลซี่
ให้ฉันเลิกคิดถึงเธอว่าอยากลา
ใจกันหน่อย
ให้ฉันเลิกรักเธอมันยากกว่า จะให้ลืมยังไงใจยังตามหา เพื่ออนาคตเธอในความฝัน แม้ว่าเธอจะหายไปจากสายตา แต่ว่าเธอไม่เคยจะหายจาก
ว้ายว้าย เฮ้ย
กลับมา ผมผิดอะไรจับฉันมาทำไม
ไม่ใช่เพลงนั้นนุชต่างดาวไอ้เว้น นี่อะไรกันนักหนาเจียวจ้าวไปหมดกูไม่รู้จะปลอบใครก่อนเลยฝั่งนี้ก็ร้องไห้เคลียร์กับเมียไอ้นี่ก็โอ้โห นี่อะไรนักหนาเนี่ย
เสียใจอ่ะ
น้ำตาไหลเลย นี่ค่อยๆคุยนะค่อยๆพูดกันพี่จะบอก
รุ่นโชค
นี่ไม่ใช่ร้านนภาลัยไอ้เวน ปัญหาพวกเองนี่มันเด็กๆนิดๆหน่อยๆเคลียร์กันได้แต่รุ่นใหญ่อย่างพี่เนี่ย
เกิดอะไรขึ้นพี่
เคยเห็นรถคันนี้พี่ไหม
พี่
เห็นรถคันนี้พี่ไหม
เอาผ่าสีขาว
ไปแล้ว
ไปไหนอะพี่
ก็ตั้งแต่มึงอำกูซ่อนเงินหน้าคอนโซลกูขายรถทิ้งแล้ว
อ้าว คุณนี่แก้ปัญหาที่ต้นเหตุเลยอะ
ก็นั่งแต่รถตู้ตุ้ยไอ้ปัดแอร์ก็ไม่เย็น ชีวิตกูหนักกว่าพวกมึงอีกหนักกว่าเยอะ กูยังไม่เห็นกูสักคำแต่มึงมาจุดไฟให้กูได้จำ
แล้วพี่ขายรถคันนั้นนั่งรถตู้พี่ตุ้ย
ใช่
เอ้าแล้วพี่จะซ่อนตรงไหนรถตู้พี่ตุ้ย
ซ่อนตรงกระติกน้ำแข็งซ่อนตรงกระติกน้ำแข็ง มึงนี่แหละเป็นคนพูด เขาดูคลิปนั้นอยู่จะให้ลืมยังไง
ให้ฉันเลิกคิดถึงเธอว่าอยากลา ให้ฉันเลิกรักเธอมันยากกว่า จะให้ลืมยังไงใจยังตามหา เจอในความฝัน แม ว่าเธอจะหายไปจากสายตา แต่ว่าเธอไม่เคยจะ
โอ้ยเหี้ย แดกขี้มาไอ้สัตว์ ไม่อาบน้ำอีกแล้วเหรอ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ